อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์พอเพียงจะมาเก็บมัลเบอรี่ครับนี่ครับ พันธุ์หิมาลายันขาวครับจะเอาไปกินกับกาแฟนะครับ นี่เลยนะครับ ผลสีขาวๆเนี่ยนะครับ เอาไปกินกับกาแฟเนี่ยเข้ากันมากนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ เรามาเก็บกันเลยนะครับ เนี่ย ผลขาวๆเนี่ยครับนี่ นะครับ อันนี้พันธุ์หิมาลายันขาวนะครับ นี่นะครับ นี่ ชงกาแฟดำนะครับ ท่านผู้ชม กาแฟดำแล้วก็กินกับอ่ามัลเบอรี่พันธุ์หิมาลายันขาวเนี่ยเข้ากันมากครับท่านผู้ชม เราไม่ต้องไปใส่น้ำตาลเลยนะครับ หวานนะครับ หวานหอมนะครับ มัลเบอรี่พันธุ์นี้นะครับ เหมาะมากๆสำหรับการ กินกับกาแฟครับ นี่ พันธุ์ หิมาลายันขาวดกๆเลย นี่ครับ มีให้กินเรื่อยๆนะครับ เราเก็บไปอ่าเป็นรุ่นๆไปนะครับนี่ ไอ้ผลเขียวๆแบบนี้ยังไม่สุกนะครับ เป็นผลเล็กนะครับ แบบนี้ก็ยังไม่สุก ถ้าจะให้สุกเนี่ยต้องเป็นผลสีขาวนี่ครับ แบบนี้เลย นี่ครับ ผลสีขาวแบบนี้นะครับ ถึงจะเรียกว่าสุกนะครับเนี่ย กินกับกาแฟนี่สุดยอดนะครับ อภิมหาเลยนะครับเนี่ย มัลเบอรี่พันธุ์นี้นะครับ มีรสหวานนะครับ หวานมากๆ หวานเจี๊ยบเลย นะครับ ครับหวานเจี๊ยบเลย ครับเป็นพันธุ์หิมาลายันขาวเป็นพันธุ์หม่อน เมืองนอกนะครับท่านผู้ชม มัลเบอรี่นี่ เวลาเราปลูกแล้วเราต้องโน้มกิ่งแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ที่พ่อพงโน้มกิ่งเนี่ย เพราะว่าต้องการให้ทุกตากิ่งนะครับ ที่แตกออกมาเนี่ยติดผลดก นะครับ ก็เลยต้องโน้มกิ่งแบบนี้ โน้มกิ่งแล้วก็ลิดใบนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ ดกมากเห็นไหมครับเนี่ย นี่ด้านในนี่ก็มีนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่ โอ้ย ลูกยาวๆนะครับ ลูกยาวๆครับ ดกดก นะครับ เราจะ เก็บกินไปเรื่อยๆนะครับ เก็บจนโน่นแหละมันสุกหมดทั้งต้นนู่นแหละครับเอาวันละเล็กละน้อยนะครับพอได้กินกับกาแฟนะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ถ้ามันสุกแล้วเราไม่เก็บเนี่ยมันจะร่วงนะครับท่านผู้ชม มันจะร่วงเพราะว่า ช่วงนี้มีลมนะครับมีลมมา ลมแรงด้วยนะครับ ลมแรงแล้วก็มันก็จะร่วงถ้าสุกสุกเต็มที่แล้วมันจะร่วงง่ายครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นพันธุ์ที่ เรานำกิ่งพันธุ์เมืองนอกนะครับมาเสียบตอนะครับนี่ครับ เรามาเสียบยอดนะครับนี่ครับ ต้นตอจะเป็นพันธุ์เชียงใหม่นะครับท่านผู้ชมนี่พันธุ์เชียงใหม่ก็จะเป็นผลแบบนี้นะครับนี่เป็นพันธุ์หม่อนของประเทศไทยเรานะครับเขาเรียกว่าพันธุ์เชียงใหม่นะครับเนี่ยผลก็จะเป็นแบบนี้ต้นมันขึ้นมานะครับเราก็เอายอดของอ่าพันธุ์หิมาลายันขาวซึ่งเป็นหม่อนเมืองนอกนะครับมาเสียบ นะครับ เอามาเสียบเพื่อนะครับเพื่อว่า ให้มันทนแล้งนะครับมาอยู่เมืองไทยเรามันก็จะหากินได้ง่ายขึ้นนะครับ นะครับให้มันทนแล้งทนรากเน่า นะครับนี่ครับ ลูกนี้ขาวๆนะครับ อืม อืม นี่ครับ สุกเยอะมากครับ ถ้าเราปล่อยไว้มันก็จะร่วงนี่ครับ เห็นไหม นี่ครับผลขาวๆนะครับเราจะเอาไปกินกับกาแฟนะครับกาแฟดำนะครับเราไม่ต้องใส่น้ำตาลนะครับเรามากินกับมัลเบอรี่หรือว่าลูกหม่อนเนี่ยพันธุ์ หิมาลายันขาวเนี่ยเข้ากันมากครับ อร่อยนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงพอเพียงด้วยนะครับสวัสดีครับ